สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าว เมืองศรี V สอง ครับพี่น้อง เป็นผู้ใบเพิ่นก็ได้มาฮอดหน้างานแล้วครับนี่ ก็เลยจอดรอเจ้าของนาเพิ่นอยู่ครับนี่ นี่ล่ะครับ พื้นที่ที่ว่า พ่อใหญ่ใบสิไถครับจักหน่อยนี่มีแต่ป่าหญ้าครับพี่น้องเอ้ย
ไถเบิ่ง
เดี๋ยวให้ไปนำเจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อนครับ ใจเย็นๆ
มันว่าหยังล่ะจังซี่ไปพุ่นสิไปพุ่น
เพิ่นว่า
ฮะ
ให้เฒ่าแก่เพิ่นไปนำเจ้าของนาก่อน
อาเจ้าของเขา
แม่นครับ
เขาสิหว่านเขาก่อนบ่
นี่ล่ะครับ มาฮอดหน้างานแล้วก็จอดท่าเจ้าของก่อนครับนี่ เจ้าของเพิ่นก็ยังบ่ทันมาครับนี่ อยู่ติดอ่างเก็บน้ำห้วยกระโดนเลยครับพี่น้องนี่ บรรยากาศก็ดีครับช่วงนี้ ยังเช้าๆอยู่ครับช่วงนี้แดดก็บ่ทันมีปานใดครับนี่ บรรยากาศกำลัง สดใสเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นเบิ่งหน้างานก่อนครับนี่ ว่ามีตอมีหยังบ่ครับ อู้ย หน้างานเพิ่นก็สิ มีแต่ต้นหญ้าครับนี่ รู้สึกว่าสิหลายอยู่ครับหญ้าหนาหญ้าหลายครับพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นก็สิได้ลงผานหกคือเก่าละครับนี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งว่าสิไถได้บ่ครับนี่ ป่าหญ้าหนาๆจั่งซี้ เออได้เกือบงามแท้ว่าพ่อใหญ่ใบวะ อู้ รองเท้างามแท้ อู้ เว้ย <laughs> เพิ่นได้รองเท้าใหม่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบก็สิได้ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ ชมเบิ่งการแสดงของพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ ว่าสิแสดงคือเก่าบ่ครับ หลังจากบ่ได้ออกงานอยู่หลายมือครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิได้พ้อกันคือเก่าครับนี่ พ้อกับพ่อใหญ่ใบครับนี่พ่อใหญ่ใบสายหูดครับพี่น้อง บ่ย่านหยังล่ะครับเพิ่นผู้ใบนี่ เดินหน้าอย่างเดียวครับบ่มีถอยครับเพิ่นนี่ ฉายาของเพิ่นครับ เดี๋ยวใจเย็นๆครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ ชมเบิ่งฝีไม้ลายมือของเพิ่นผู้ใบนี่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ โอ้เพิ่นย่างส้มหยังน้อพ่อใหญ่ใบน้อ ยืนเล่งอยู่พุ่นครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นผู้ใบเพิ่นได้เช็ครถมาแต่บ้านแล้วครับนี่ มาเพิ่นก็ โอ้ยทำใจสบายเลยล่ะครับพี่น้อง จอดรถท่าเจ้าของนาอย่างเดียวครับมื้อนี้ พุ่น เห็นแต่นกเป็ดครับ บินเป็นฝูงเป็นหมู่อยู่ครับพี่น้อง เพิ่นสิลงมานี่ล่ะหนองนี่ครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระโดนครับนี่ มีเต็มบัวครับพี่น้อง ลงหากิน ปูกินปลาครับนี่ หนองเพิ่นก็บรรยา บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ สดใส โอ้ยป่าหญ้าครับพี่น้องเออ มันสิไถได้ไถงามบ่ล่ะครับไปนี่คือหุกคักแท้ แต่ว่าสำหรับเพิ่นผู้ใบก็น่าสิบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง สำหรับตาหญ้า ช่วงนี้ก็ จอดท่าเจ้าของนาครับนี่ ก็สิพาพี่น้องชมวิวไปเรื่อยๆก่อนครับช่วงนี้ บรรยากาศก็ลมเย็นโชยสบายครับ แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่ได้เช็ครถมาเรียบร้อยครับ เติมน้ำหมอกน้ำมัน เติมน้ำน้ำมันคอกน้ำมันเครื่อง เตรียมมาเรียบร้อยครับ ขับมาแบบสบายใจเลยครับ แบบม่วนเลยมื้อนี้ <laughs> เออเพิ่นตาลิงใส่หยังน้อ เออ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวยัง เบ้ยพุ่นลีลาเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ครับเบิ่งติล่ะ <laughs> ระวังมดกัดได้นั่นมื้อนี้อารมณ์ดีครับพี่น้อง โอ้ยข่วยเต็มทงเลยครับพี่น้องเลี้ยวไปเบิ่งนะพุ่นเต็มหนองเลยครับโอ้ยบ่มีของหนูบ่นี่เดี๋ยวรอสักครู่ครับใจเย็นๆไว้ครับ เดี๋ยวได้เบิ่งแท้ละครับพ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ช่วงนี้กำลังเว้ย <laughs> แม่นแม่นแม่นอุ้ยถูกต้องถูกต้อง โอ้ <laughs> เออแม่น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 อุ้ยเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เป็นเฟซบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง หัวเราะเลยครับพ่อใหญ่ใบถือใจแห้งมื้อนี้ครับ <laughs> เป็นตาไถข้าวบ่ล่ะเฮาพ่อใหญ่ใบมื้อนี้อู้ โอ้ เออ เออ คือคือบักแง้วแท้นั่น โอ้ต้นบักม่วง ทางพุ่นสิแม่นต้นบักแง้วครับพี่น้อง โอ้ด้านในก็สิแม่นเพิ่นใส่มันตัวครับนี่ อือ หกหลายครับพี่น้องเอ้ย อือ ต่อบ่ โอ้ ห่วย ระวังเด้อคันต่อนี่พ่อใหญ่ใบโอ้ โอ้ ต่อตัวนี้ <laughs> อยู่ข้างๆก็ ด้านในนี่สิเป็นป่ายางนะครับพี่น้องนี่ อู้ มีหอดต้นบักแง้วครับพี่น้องอ่ะ ผลไม้ป่าครับนี่ เออ <laughs> อู้ เออ อู้ เออ อู้เพิ่นเห็นนกบินขึ้นเพิ่นว่าคุบบ่ทันเพิ่นว่าครับพี่น้อง โอ้ น่าเสียดาย พ่อใหญ่ใบพาลุยครับมื้อนี้ สายหูดสายดันเฮาครับมื้อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ส้มฝีมือละครับนี่ โว้ยบักแง้วพ่อใหญ่ เอาโอ้ย โอ้ <laughs> อุ้ย โอ้ อู้ ตาย เพิ่นหานกตัวครับพ่อใหญ่ใบหานกอีกแล้วครับบาดนี้ เห็นบ่น้อครับบาดนี้ เอ้ย เบ้อแม่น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  เพิ่นว่าต้องเอาเกงมาใส่ครับเพิ่นว่า โอ้ แม่นแล้วถูกต้องแล้วครับพ่อใหญ่ใบ โอ้บักแง้วตัวนี้ พ่อใหญ่ใบหานกครับมื้อนี้ <laughs> เออแต่ว่าสองตัวเนาะ เออ พูดพูด <laughs> เออ หัวคันเห็นนี่เพิ่น สิคุบเอาเลยล่ะครับว่าหั่นนี่เพิ่นว่า มันคือสิคุบท่านมันมันแห่งเลี้ยวตัวครับ นกมันมีปีก เพิ่นทำท่าสิคุบคือควรนะว่าหั่นปานเพิ่นสิคุบท่าน ปวดหมุนปลา เออ โว้ยคันใดนี่ไปออมเลยแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอาไปเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง จากคลิปนี้ครับบ่าวเมืองศรี V สองขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับผม